ข้าวอร่อยครับคะแนนเต็ม10ให้10แล้วก็ดีครับส่วนตัวชอบครับอาหารกับข้าวอร่อย
เฮ้อเฮ้อตอนนี้ก็อยู่กินกับอามันนะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดขีดของพวกเรา เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหน นี่เลย ไม้ลับขอนแก่นเป็นอาหารสไตล์อีสานนะจ๊ะ ใครที่มาขอนแก่นก็อย่าลืมคลิกเข้าไปแบบนี้เลย ค้นหาไม้ลับขอนแก่น แล้วเราก็เดินทางตรงนี้อ้อมไปนิดหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าสามารถที่จะไปทางหลังมอก็ได้ เนี่ยเขาเป็นอาหาร feel นี้เลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว เรามาดูซิว่ามันตรงปกหรือเปล่า ตอนนี้คุณอาร์มก็เดินเข้าไปแล้ว ดูสิ มันมีแบบเป็นซุ้มๆเลย อยากจะบอกว่าโอ้ที่นี้นะ ต้นไม้ร่มรื่นมากๆ แล้วก็มีจับมีเป็นซุ้ม ในน้ำมีปลา ในนาก็จะมีแต่รวงแก้วนะแค่เราได้ซุ้มที่ 26 เห็นปลาแบบนี้เลย ลองมาดูนะ ที่เนี่ยข้าวก็ใกล้จะออกรวงแล้วนั่นเอง feel เป็นแบบนี้เลย กว้างมากอะนะ อย่าลืมนะจ๊ะ ลองหา feel เนี้ย ได้ที่แถวโนนม่วง เอ้า อาหารมาแล้ว ดูสิสองอย่างที่เราลองสั่งไป รสชาติมันจะเป็นยังไงจัดจ้านในย่านนี้หรือเปล่า เรามาดูสีหน้าของคนกิน โอ้ที่นี่อะนะ น้ำแข็งเขาฟรี ฟรีตลอดงานเลย เราต้องไปตักเองได้แบบครบรสมากๆ เป็นไง เสียงผักกรอบเลยใช่ไหม ที่นี่เขามี signature อย่างนี้ นี่ดูภาชนะของเขา การจัดเรียงจานของเขา นี่มีใบตองรองด้วยนั่นเอง นี่ละบรรยากาศอย่าลืมนะจ๊ะ มากินกัน อันนี้ก็รอกับข้าวแป๊บหนึ่งเพราะเราสั่งชุดปลาเผา ลองดู ลองดูว่าจะเป็นยังไง ลองเบิงถ้าเบิงเด้อกินอย่างเดียวบ่เว้าเลย
พอมันเป็นสีม่วง
เอ้าก็ยังบ่เว้าอยู่ แต่ว่าบักเขือม่วงกรอบ นี่เลย อีกเซตหนึ่งที่เราสั่งมาเซตนี้ 390 บาท อยากจะบอกว่ามีครบเลยนะ ใครจะสั่งตามเราอย่าพึ่ง มีปลาเผาตัวใหญ่ๆมีหอยนึ่งปูนานึ่งปลาทอด แล้วก็ข้าวเหนียวซองกระติบคือแบบจุกๆ แน่นๆ เอาเด้อพ่อเด้ออย่าลืมมากินกันนะจ๊ะตำกันนะจ๊ะอยู่ที่ไม้รักขอนแก่นอยู่ที่แถวโนนม่วงนะคะปลาสุดๆแบบนี้เลย
นี้นะครับเรามากินข้าวนะครับที่หมายลับนะครับ แถวโนนม่วงน่าจะอยู่โซนหลังมอขอนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับกับข้าวอร่อยครับคะแนนเต็ม10ให้10แล้วก็บรรยากาศก็ให้8ครับ เพราะว่าอะไรครับ มันร้อนตอนที่เดินเข้าไปอ๋อลืมเขามีร่มครับ แต่เราไม่เอา ดีครับ ส่วนตัวชอบครับ อาหารกับข้าวอร่อย กลับเอากลับบ้านด้วยนะครับ จะมีน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่เป็น refill ครับ เติมฟรีแต่ตักเอง ดีครับ ชอบ ถ้าอย่างนี้ก็เดินให้ว่อนเลยครับ น้ำแข็ง ฟรี ชอบ ไป